สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังจะสร้างความฮือฮาในปี สองพันยี่สิบหก กันเลยนั่นก็คือ BYD Velora รถซีดานไฟฟ้าสุดล้ำที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้นเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องพูดถึงดีไซน์ภายนอกของ BYD Velora กันก่อนเพราะแค่เห็นครั้งแรกก็ต้องบอกเลยว่ามันสวยสะดุดตาแบบหยุดมองไม่ได้เลยครับ ตัวรถมาในสไตล์ซีดานขนาดกลางที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ด้วยเส้นสายที่ลื่นไหลตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย กระจังหน้าของเวโลรานั้นไม่มีช่องระบายอากาศแบบรถยนต์ทั่วไป เพราะเป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบทำให้ด้านหน้าดูเรียบเนียนและล้ำสมัยมากๆโลโก้ BYD ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางกระจังหน้ามีการออกแบบให้ดูพรีเมียมสุดๆ และยังมีไฟเลดรูปทรงตัว ซี ที่เชื่อมต่อกันเป็นเส้นบางๆทำให้ตอนกลางคืนดูสวยงามและดุดันในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ของ Velora นั้นไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่ยังฉลาดมากครับ เพราะสามารถปรับการส่องสว่างได้อัตโนมัติตามสภาพถนนและรถคันหน้า เพื่อไม่ให้แยงตาคนขับรถที่สวนมา แถมยังประหยัดพลังงานอีกด้วยด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่โค้งมนอย่างลงตัว ช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้รถมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำมากๆอยู่ที่เพียง ศูนย์จุดสองหนึ่ง ซี ดี เท่านั้น ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถในระดับนี้ มือจมประตูแบบซ่อนอัตโนมัติก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้เวโลราดูทันสมัยและหรูหราเมื่อเข้าใกล้รถมือจอมาจะเด้งออกมาเอง และเมื่อเดินออกไปมันก็จะซ่อนตัวกลับเข้าไปดูเรียบเนียนสุดๆ ล้ออัลลอยของเวโลรามีให้เลือกหลายดีไซน์แต่ในรุ่นท็อปจะมาพร้อมล้อขนาด สิบเก้า นิ้วลายกังหันที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมมากมากยางที่ใช้เป็นยางจากแบรนด์ดังระดับโลก ช่วยให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมทั้งในสภาพถนนแห้งและเปียก ด้านท้ายรถออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวด้วยไฟท้ายเลดแบบทะลุผ่านเต็มความกว้างของตัวรถทำให้ตอนกลางคืนดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กันชนท้ายมีการออกแบบให้ดูสปอร์ตด้วย diffuser ขนาดใหญ่ และยังมีโลโก้ BYD ที่เรืองแสงได้อีกด้วยเรียกได้ว่าทุกมุมของเวโลราถูกออกแบบมาเพื่อความสวยงามและหลักอากาศพลศาสตร์อย่างแท้จริง ทีนี้เรามาเจาะลึกที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ บอกเลยว่าถ้าได้นั่งในเวโลราแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอวกาศแห่งอนาคตเลยทีเดียว ภายในใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหนังนาป้าคุณภาพสูงคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดเงาเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบสอง ทิศทางพร้อมระบบนวดและระบายอากาศในตัว เบาะคู่หน้าสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็น ช่วยให้สบายตัวในทุกสภาพอากาศ แผงคอนโซลหน้าของเวโลราเรียบง่ายแต่ล้ำสมัยมากๆ เพราะไม่มีปุ่มกดแบบเดิมๆเกือบทั้งหมดถูกควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดยักษ์ถึง สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง หน้าจอนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ BYDOS ล่าสุดรองรับการสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดล้ำ สามารถพูดคุยได้เหมือนเพื่อนเลยครับ แค่พูดว่า สวัสดี BYD ระบบก็จะพร้อมรับคำสั่งทันทีไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอร์ปรับเพลง หรือแม้แต่การวางแผนเส้นทางหน้าจอนี้ยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแถมยังสามารถแชร์หน้าจอจากสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย หน้าจอสำหรับผู้ขับขี่เป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วแสดงผลได้คมชัดและปรับธีมได้ตามใจชอบ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง ห้า โหมดไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Snow และ Custom ที่สามารถตั้งค่าได้เองทุกอย่าง ระบบเสียงใน Velora ใช้ลำโพงจาก Dynaudio จำนวน สิบสอง ตัวรองรับระบบเสียงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาให้คุณภาพเสียงที่สมจริงราวกับอยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์ BYD Velora มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ระดับ สี่ หรือ ADAS Level สี่ ซึ่งถือว่าล้ำมากๆ ในปัจจุบันระบบนี้รวมฟีเจอร์ความปลอดภัยและความสะดวกสบายไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติที่สามารถจอดได้ทั้งแบบขนานและตั้งฉาก แถมยังมีระบบเรียกรถจากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือที่แคบๆเป็นเรื่องง่ายสุดๆ ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ BYD Velora ใช้แพลตฟอร์ม e-Platform สี่จุดศูนย์ ล่าสุดของ BYD ซึ่งรวมมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่และระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ไว้ในหน่วยเดียวกัน ทำให้รถมีน้ำหนักที่สมดุลและประหยัดพลังงานมากขึ้น รุ่นเริ่มต้นมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร สามารถทำศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ใน เจ็ดจุดห้า วินาที ส่วนรุ่นท็อปจะเป็นแบบ เอ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมมอเตอร์คู่ให้กำลังรวมสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ได้ในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาทีเท่านั้นความเร็วสูงสุดถูกจำกัดที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง เพื่อความปลอดภัย แบตเตอรี่ของ Velora ใช้เทคโนโลยี Blade Battery Unreal ของ BYD ซึ่งมีความหนาแน่นพลังงานสูงและปลอดภัยมากมากเพราะทนต่อการเจาะทะลุและไม่ติดไฟง่าย รุ่นเริ่มต้นมีความจุ หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ส่วนรุ่นท็อปมีความจุ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เลยทีเดียวการชาร์จเร็วด้วย ดี ซี Fast Charge สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น และยังรองรับการชาร์จแบบ วี สอง แอล หรือ Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้สูงสุด สามจุดสาม กิโลวัตต์ เหมาะสำหรับการตั้งแคมป์หรือใช้ในกรณีฉุกเฉิน ระบบกันสะเทือนของ Velora ใช้แบบอิสระทั้ง สี่ ล้อด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link พร้อมระบบ ซี ดี ซี หรือ Continuous Damping Control ที่สามารถปรับความหนืดของโช้คอัพได้แบบเรียลไทม์ตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่นุ่มนวลในโหมด Comfort และหนึบแน่นในโหมดสปอร์ตระบบเบรกเป็นแบบ Regenerative Braking ที่สามารถปรับระดับการชาร์จพลังงานกลับได้ถึง ห้า ระดับช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งและลดการสึกหรอของผ้าเบรก ในด้านความปลอดภัย BYD Velora ได้รับการออกแบบตามมาตรฐานความปลอดภัยระดับ ห้า ดาวจาก ซี เอ็น ซี เอ พี และ Euro เอ็น ซี เอ พี ตัวถังใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูงถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์และมีโครงสร้างแบบ Cell to Body ที่รวมแบตเตอรี่เข้ากับตัวถังทำให้รถแข็งแกร่งและทนทานต่อการชนมากยิ่งขึ้น ถุงลมนิรภัยมีให้ถึง แปด ใบรวมถึงถุงลมด้านข้างและม่านถุงลม ระบบป้องกันการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติสามารถตรวจจับคนเดินถนน จักรยานและรถจักรยานยนต์ได้อย่างแม่นยำ สำหรับราคาคาดการณ์ของ BYD Velora ในประเทศไทยรุ่นเริ่มต้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อป เอ ดับเบิลยู ดี น่าจะอยู่ที่ราว หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้รับ ทาง BYD ยังมีแพ็กเกจการรับประกันที่ยาวนานถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรสำหรับตัวรถและ แปด ปีไม่จำกัดระยะทางสำหรับแบตเตอรี่ ทำให้ผู้ใช้มั่นใจในความทนทานและคุณภาพ นอกจากนี้ Velora ยังมาพร้อมฟีเจอร์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า วัสดุภายในที่รีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และโหมดการขับขี่แบบ One Pedal Driving ที่ช่วยลดการใช้เบรกและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ระบบนำทางในรถยังสามารถแนะนำเส้นทางที่มีสถานีชาร์จไฟฟ้าและคำนวณพลังงานที่เหลืออยู่ได้อย่างแม่นยำ ถ้าพูดถึงคู่แข่งในตลาด BYD Velora จะต้องเจอกับรถอย่าง Tesla Model สาม บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ สี่ และ Mercedes-Benz อี คิว อี แต่ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและเครือข่ายสถานีชาร์จของ BYD ที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วทำให้ Velora มีโอกาสครองส่วนแบ่งการตลาดได้ไม่ยากเลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ครบครันทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความคุ้มค่า BYD Velora สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่เลยครับ รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นไลฟ์สไตล์แห่งอนาคตที่พร้อมพาคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และเทคโนโลยีล้ำสมัยในอนาคตแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ